ทางด้านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะร่วมรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นายรพีทัศน์อุ่นจิตพันธ์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นประธานในพิธีเปิดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจและเป็นการปรับทัศนคติของเกษตรกรให้ทำการเกษตรแบบปลอดการเผาปรับเปลี่ยนมาใช้ประโยชน์จากเศษพืชในไร่นาเพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรซึ่งจังหวัดนครนายกมักประสบกับปัญหาหมอกควันปกคลุมและเกิดมลพิษทางอากาศเป็นประจำทุกปีส่งผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนรวมทั้งยังส่งผลเสียต่อการทำอาชีพการเกษตรโดยตรงคือทำให้ดินเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็เน้นย้ำให้เกษตรกรนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าลดต้นทุนการผลิตสร้างรายได้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผ่านฐานการเรียนรู้เพื่อสร้างความเข้าใจและเป็นการปรับทัศนคติของเกษตรกรได้แก่การใช้น้ำหมักสลายตอซังเพื่อลดการเผาในพื้นที่การเกษตรการใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุอินทรีย์ทำปุ๋ยหมักการเตรียมความพร้อมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ทำให้เกิดโรคและแมลงศัตรูพืชการทำการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยมีสาร ชีวพันธุ์การเผาที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกอันตรายที่เกิดจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การเพิ่มรายได้จากฟางข้าวและการป้องกันและรับมือจากไฟป่า